สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk เหมือนเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่น่าจะสงสัยว่าในแต่ละครั้งการอัปเดตของตัวเกมภาคที่ 2 เนี่ย จะเป็น patch สุดท้ายหรือเปล่า เมื่อไหร่และวันไหนจะมีการหยุดอัปเดตตัวเกมภาคที่ 2 นะครับ อ่ะ มานั่งฟังนะครับ จะได้เข้าใจกัน โดยข่าวนี้นะครับมาจากน้าเจฟฟี่คาร์ดนะครับ คนดีคนเดิมเลยน้าเขาบอกไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ State of Decay 2 นะครับ จะยังคงพัฒนาต่อไป จนกว่าที่ทีมงานเนี่ยจะลงวันหยุดอัปเดตนะครับ โดยน้าเขาเสริมว่าในปัจจุบันเนี่ยทีมงานยังคง support ตัวเกมภาคที่ 2 อยู่อย่างเต็มที่ ทีมงานนะครับยังไม่ได้ลงวันหยุดเลย ผมหมายถึงว่า Dead End นะฮะ หยุดการอัปเดตทุกอย่าง พวกเขายังไม่ได้ลงเลยครับ ไม่ได้คุยกันเลยว่าจะหยุดอัปเดตวันไหน แต่ที่แน่ๆคือน้าเจฟฟี่นะครับฝากมาว่าพวกคุณนะครับไม่ต้องห่วงเลย ยังคงเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่อง และทีมงานของเราเนี่ยก็ยังคงพัฒนาต่อไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่ 2 การที่ตัวเกมภาคที่ 2 เนี่ยยังคงพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ทีมงานสามารถเก็บ feedback ผลตอบรับจากผู้เล่นได้ เพื่อเอามาพัฒนาภาคที่ 3 นะครับ โดยนะเจฟฟี่เสริมว่า feedback นี้สำคัญมาก เพราะเราสามารถดูผลตอบรับจากผู้เล่นในฟีเจอร์ต่างๆของภาคที่ 2 และก็สามารถเอามาพัฒนาในภาคที่ 3 ต่อได้ ในข้อนี้คือผมชอบเหตุผลเขานะ คือถ้าตัวเกมภาค 3 ออกมาเนี่ย มันอาจจะมาแบบงานเนี้ยบเลยก็ได้ แก้ไขนิดหน่อย อันนี้คือเป็นเรื่องของตัวเกม แต่ว่าผมเห็นด้วยนะครับในข้อนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ นี่คือ 2 หัวข้อนะครับสำหรับ Patch Talk ในวันนี้ และก็น่าจะช่วยตอบคำถามในใจของเพื่อนๆได้มากนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ทีมงานจะหยุดนะครับสำหรับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ